สวัสดีครับ พบกับข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประกาศจากสำนักพระราชวัง ด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน อย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้ สมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะทรงเยือนนครเฉิงตู เมืองเหมียนหยาง นครซีอาน เมืองเว่ยหนาน เมืองเซียนเหมิน และกรุงปักกิ่ง เพื่อทอดพระเนตรสถานที่ที่มีความสำคัญ ทางประวัติศาสตร์ และศิลปวัฒนธรรม อาทิ พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ มณฑลซานซี พระราชวังต้องห้าม ทั้งจะได้ทอดพระเนตรกิจการอันเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศด้านต่างๆ อาทิ การศึกษา อุตสาหกรรม และเทคโนโลยี อนึ่งในโอกาสที่ เสด็จพระราชดำเนินเยือนมหาวิทยาลัยซีอานเจียวทง ในวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มหาวิทยาลัยซีอานเจียวทง จะถวายตำแหน่ง ศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์ประจำมหาวิทยาลัยด้วย
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี เสด็จออก ณ พระตำหนักจักรีบงกช อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี พระราชทานวโรกาสให้นายอีแวน โฮเต็ก เอกอัครราชทูต สาธารณรัฐเช็ก ประจำประเทศไทย เฝ้าในโอกาสเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ในการนี้ นางยิกาโฮโกวา พิริยาร่วมเฝ้าด้วย จากนั้น สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี เสด็จออก ณ พระตำหนักจักรีบงกช อำเภอเมือง ปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี พระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำแก่ศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์ฮารัต ซัว เฮาเซน ผู้ได้รับ พระราชทานรางวัลสมเด็จ เจ้าฟ้ามหิดลสาขา สาธารณสุขประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และรางวัลโนเบลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สาขาการแพทย์ในโอกาสเดินทางมาร่วมประชุมวิชาการในประเทศไทย จบข่าว นายศิวนาถ ทับเอม
ผมนายวิศรัน ถากโชติรายงานจากโครงการพัฒนาและผลิตสื่อการศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาพิษณุโลก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ